สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลภูเก็ตนะคะ นี่นะคะ วันนี้ว่าจะพาไปเที่ยวป่าตองบางลานะคะ พี่น้อง ตอนค่ำนะคะ นี่นะคะ ห้างเซ็นทรัลนะคะ ห้างเซ็นทรัลภูเก็ตจ้า นี่นะคะ อากาศร้อนค่ะ ก็เลยเข้าเอ่อมานั่งเดินมาจากคอนโดนะคะ เข้ามานั่งในห้างเซ็นทรัลนะคะ แอร์เย็นสบายค่ะพี่น้อง มาเดินห้างนะคะ นี่นะคะ Nadaก็ไปซื้อขนมมากินนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เซ็นทรัลกว้างมากนะคะ เซ็นทรัลภูเก็ตนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ชีวิตประจำวันนะคะ อยู่อย่างนี้นะคะ ไปทุกวันนะคะ สองตายายนะคะ พี่น้อง ไปทะเลบ้าง เดินห้างบ้างอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้ชวนกันว่าจะไปเที่ยวบางลาป่าตองนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ทุกวันก็ใช้ชีวิตปกติแบบนี้นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Nadaก็อยู่ที่ป่าตองนะคะ ป่าตองค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง Nadaก็จะจอดรถไว้อีกที่หนึ่งแล้วก็จะเดินไปที่บางลานะคะ พี่น้อง นี่ก็ผ่านโรงแรมนะคะ พี่น้อง โรงแรมนี้ประดับไฟสวยมากค่ะ นี่นะคะ ก็เดินไม่ไกลนะคะ ไปบางลานะคะ พี่น้อง เดินประมาณเอ่อยี่สิบนาทีนะคะ ก็ถึงบางลาค่ะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าที่บางลาไม่มีที่จอดรถนะคะ พี่น้อง นี่สวัสดีค่ะ มาถึงป่าตองแล้วนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ บางลานะคะ มาถึงบางลาแล้วค่ะ ป่าตองบางลาค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ คนไม่เยอะนะคะ พี่น้อง คนไม่รู้ไปไหนหมดนะคะ มีแต่ฝรั่งประเทศไหนไม่รู้ค่ะ พี่น้อง มัน มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนจะเป็นฝรั่งฝั่งยุโรปอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเหมือนพวกแขกพวกอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะคะ นี่นะคะ เดินไปเดินมานะคะ พี่น้องไม่ค่อยจะมีคนนั่งดื่มนั่งกินเหมือนสมัยก่อนนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ Nada มองดูมันเป็นพวกแขกขาวเป็นพวกมุสลิมหรือว่ายังไงอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง ฝรั่งฝั่งยุโรปอะไรไม่ค่อยมีนะคะ นี่นะคะพี่น้อง เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะคะพี่น้อง อินเดียก็เยอะนะคะ ประเทศอินเดียค่ะ เนี่ยภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะพี่น้อง นี่ขนาดสองทุ่มกว่านะครับ Nada มาเดินค่ะ สมัยก่อน Nada มาเดินเยอะมากค่ะ คนที่บางลานะคะพี่น้อง นี่นะคะ คนน้อยค่ะพี่น้อง มีแต่คนเดินไปเดินมานะคะ นี่นะคะ บางลาป่าตองค่ะ นี่นะคะพี่น้อง คนพากันเดินไปเดินมาค่ะ ถือว่าคนน้อยนะคะพี่น้องไม่กี่วันก็จะเข้าช่วง ปีใหม่แล้วนะคะ นี่นะคะ ฝรั่งส่วนมากจะไปอยู่ แถวเขาหลักเยอะค่ะพี่น้อง เขาหลักพังงานะคะ ฝรั่งฝั่งยุโรปจะไปนู้นนะคะพี่น้อง ภูเก็ตน้อยนะคะ ภูเก็ตนี่แค่ทางผ่านอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ฝรั่งฝั่งยุโรปจะไปอยู่ที่เขาหลักพังงานะคะพี่น้อง มันเงียบสงบนะคะ ไม่วุ่นวายอะไรแบบนี้นะคะ ภูเก็ตมีแต่ฝรั่งอะไรไม่รู้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้นะคะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนเดิมแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ มีแต่พวกแขกพวกอินเดียเยอะค่ะ นี่นะคะพี่น้อง บางลาป่าตองนะคะ พามาเที่ยวบางลาป่าตองค่ะ ชมแต่ภาพนะคะพี่น้อง เพราะว่ามีเสียงเพลงค่ะ Nada ก็เลยต้อง มา พูดเองอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง Nada ปิดเสียงเพลงไว้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง คนอย่างที่เห็นเลยนะคะพี่น้อง คนน้อยค่ะ ปกติสองสามทุ่มนี้คนจะเยอะค่ะพี่น้อง ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะพี่น้อง ภูเก็ตก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะ ตั้งแต่โควิดนี่นะคะพี่น้อง พวกรัสเซียเยอะนะคะ มีรัสเซียพวก เอ่อแขกขาวพวกอินเดียเยอะมากๆเลยค่ะพี่น้อง ส่วนมากมันจะไม่นั่งดื่มนะคะ พวกนี้นะคะ ส่วนมากมันจะเดินไปเดินมานะคะ อย่างพวกรัสเซียเนี่ย เขาจะไม่กินอาหารไทยนะคะพี่น้อง เขาจะ ทำอาหารทานเองที่คอนโดอะไรแบบนี้นะคะ เออป้าป้าก็เดินนำหน้านะคะ เงียบมากค่ะพี่น้อง พามาเดินเที่ยวป่าตองบางลานะคะ ยามค่ำคืนค่ะ เนี่ยนะคะพี่น้อง คนก็เดินไปเดินมานะคะ บางลาป่าตองจ้า เนี่ยคนอย่างที่เห็นเลยค่ะพี่น้อง เงียบมากค่ะ น้องป๊าป๊าก็งงนะคะ แกก็บอกว่าคนเงียบนะคะพี่น้อง ไม่เหมือนสมัยก่อนคนเยอะมากค่ะ บางลาป่าตอง คนน้อยมาก คนมาภูเก็ตเยอะนะคะพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากจะเป็นพวกเอ่ออินเดียนะคะพี่น้อง อินเดีย พวกรัสเซีย รัสเซียนี่เยอะมากๆค่ะพี่น้อง พวกรัสเซียนะคะ ฝรั่งฝั่งยุโรปไม่ค่อย ไม่ค่อยจะมีนะคะ มีแต่มีน้อยส่วนน้อยค่ะพี่น้อง มันจะเป็นพวกฝรั่งเศส เป็นพวกเอ่อแขกขาวอะไรพวกนู้นนะคะพี่น้อง นี่นะคะ บางลาป่าตองนะคะ ไม่คึกคืนเหมือนสมัยก่อนแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย การเวลาเปลี่ยนไปอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมดนะคะ ตั้งแต่หลังช่วงโควิดมานะคะพี่น้อง มันไม่เหมือนเดิมนะคะ ทุกที่นะคะ ที่ยุโรปก็เหมือนกันนะคะ Nada ไปเที่ยวยุโรปนี่ก็เงียบค่ะพี่น้อง เงียบมากๆค่ะ เดินชมไปพร้อมๆกันนะคะพี่น้อง พาเที่ยวหาดบางลาป่าตองจ้า บางลาก็อยู่ติดชายหาดป่าตองเลยนะคะพี่น้อง ติดน้ำทะเลเลยนะคะ ติดชายทะเลเลยค่ะ บางลาค่ะ เป็นแหล่งยามค่ำคืนของเมืองป่าตองนะคะพี่น้อง แหล่งท่องเที่ยวของเมืองป่าตอง มีคาเฟ่ มีร้านขายของ มีทุกอย่างค่ะ อยู่ที่บางลาเนี่ยค่ะพี่น้อง ต่างชาติถ้าว่ามา มาภูเก็ตเขาจะรู้จัก อ่า บางลาป่าตองค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยมีคนนั่งเลยนะคะพี่น้อง มีแต่คนเดินไปเดินมาค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็มาเต้นนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เป็นหุ่นนะคะ เป็นหุ่นสองตัวแล้วก็มีคนตรงอยู่ตรงกลางนะคะพี่น้อง เต้นเชิดหุ่นอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่น้องน่ารักค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ช่าง เอ่อ วิธีคิดนะคะพี่น้องดีมากค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง <laughs> ฝรั่งก็มายืนถ่ายรูปอะไรกันนะคะ นี่นะคะ <laughs> ความคิดสร้างสรรค์ดีค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เต้นไปตามจังหวะเพลงนะคะ ฝรั่งก็หยุดยืนถ่ายรูปกันค่ะพี่น้อง นี่นะคะ บางลาป่าตองนะคะพี่น้อง บางลาป่าตองค่ะ <laughs> เต้นได้น่ารักดีค่ะพี่น้อง คนเชิดตรงกลางก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยคนอย่างที่เห็นนะคะพี่น้อง คน คนน้อยนะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วค่ะ นี่นะคะ Nadaก็ไปยืนนะคะพี่น้อง <laughs> Nadaกลัว <laughs> น่ารักมากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปบ้างนะคะ ให้ป๊าป๊าไป ไป ไป ไปเดินบ้างค่ะพี่น้อง ไปยืนบ้างค่ะ นี่แฟน Nadaก็เอาตังไปให้นะคะพี่น้อง เอาตังไปใส่ เอ่อ ที่เขามีที่ใส่ตังให้ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ <laughs> น่ารักค่ะพี่น้อง น่ารักดีค่ะ เที่ยวบางลาป่าตองจ้า นี่นะคะพี่น้อง เพลงจะเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนเพลงไปเรื่อยค่ะ ปีนี้ถือว่าคนน้อยนะคะ ที่ ที่ภูเก็ตนะคะพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นพวกรัสเซียค่ะ คอนโดที่ Nada อยู่อ่ะ คน เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็น เอ่อ พวกรัสเซียค่ะ พี่น้อง คนไทยไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนมากจะเป็นฝรั่งทั้งนั้นเลยค่ะ คอนโดหลังเซ็นทรัลนะคะ พี่น้อง ที่ Nada อยู่นะคะ รัสเซียมาอยู่ประเทศไทยเยอะมากค่ะพี่น้อง นี่ก็มาเต้นได้สร้างสีสันให้กับ เอ่อ นักท่องเที่ยวนะคะ ได้ดูกันค่ะ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้ก็ เอ่อ มาขายนะคะ พี่น้องมาขายแซนด์วิชอะไรพวกนี้นะคะ บางลาป่าตองจ้า นี่นะคะพี่น้อง Nada จะพาเดินไปทางนู้นนะคะ พี่น้อง Nada เดินไปทางเนี้ยมันจะไป เอ่อ จังซีลอนนะคะ พี่น้องไป ไปห้างจังซีลอนค่ะ นี่นะคะ ทางนี้นะคะ พี่น้อง สมัยก่อน โอ้ย คนเยอะมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะ นี่นะคะ บางลาป่าตอง นี่นะคะ บางลาป่าตองนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจ Nada นะคะ นี่นะคะ พี่น้อง Nada ก็พาเที่ยวนะคะ บางลาป่าตองค่ะ ภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะ พี่น้อง คนน้อยมากค่ะ สมัยก่อนคนเยอะมากนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนแล้วค่ะ คลิปนี้ Nada ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นคาเฟ่นะคะ พี่น้องไม่มีคนเลยค่ะ คนสองสามคนนะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ